อ่าวเช็ด อ่าวถู อ้าวตำรวจ อ้าวโดด วาย วิ่ง เหนื่อย
หยุดจะวิ่งตามทำไมเนี่ย
สายรายงานมาว่าได้กลิ่นสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ นี่ไง Wax wax ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต
แว็กแว็กสเปรย์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต ช่วยเพิ่มความเงาให้ทุกชิ้นส่วนของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้